สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกทุกคนจ้า กลับมาเจอกันอีกแล้วจ้ากับช่องเทยไทยในอเมริกาจ้า ก่อนจะไปรับชมรับรับฟังคลิป ก็อย่าลืมด้วยจ้าเด้อกดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องข่อยนำด้วยจ้าทุกคนจ้า มามื้อนี้ มื้อนี้ไปช้อปปิ้งคลายเครียดมากจ้าทุกคนจ้า เบิดเงินไปสามแสนจ้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าข่อยได้อิหยังมาในมื้อนี้ไปตั้งแต่เช้านี่แหละทุกคนไปตั้งแต่เช้าเพิ่งกลับฮอดบ้านตอนสามทุ่มแล้วก็มานั่งเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งว่าข่อยได้อิหยังแหน่ ชิ้นแรก เป็นเสื้อยืด เสื้อยืดไว้ใส่เล่นอยู่บ้าน เป็นแบรนด์นี่เนาะจ้ะทุกคน แวนเนาะเขาเอิ้นแวนเนาะแบรนด์แวน <laughs> ตัวตัวนี้ราคาลดราคาเลยจ้ะทุกคน จากสามสิบสองเหรียญห้าสิบเซนต์เหลือสิบ เหลือสิบเก้าเนาะ เหลือสิบเก้าเหรียญห้าสิบเก้าเซนต์ก็ถือว่าถูกจ้ะทุกคนถูก ลดราคาเนาะ ก็เลยเห็นว่าโอเคแบบหน้าร้อนแล้วก็อยากใส่เสื้อยงเสื้อยืดอยู่บ้านก็เลยแบบเออซื้อมาใส่ เห็นมันลดราคาพร้อมนะจ๊ะทุกคน ก็เลยซื้อมา มาตัวที่สอง แวนอีกคือกันนะจ๊ะทุกคน เออบ่เคยมีเสื้อสีนี้เนาะ ข่อยใส่เสื้อไซส์ S เด้อจ้ะทุกคนข่อยมักใส่เสื้อตัวใหญ่ๆปกติข่อยใส่ เอ็กซ์ เอส แต่ว่าข่อยเสื้อพวกเสื้อยืดเสื้อหยังเนี่ยข่อยสิมักใส่ตัวใหญ่ๆจ้ะก็เลยใส่ไซส์ S เนาะ ตัวนี้ก็ราคายี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเหรียญสามสิบจ้าลดเหลือสิบ สิบเก้าเหรียญห้าสิบเก้าเซนต์จ้ะก็ถือจ้าทุกคนบ่แพงเนาะ ผ่านไปแล้วสำหรับสองตัว ซาร่า มุนอุยปุยจ้ะทุกคนมานี่ซาร่าคนแบบหลายแห่งแบบว่าหาเสื้อผ้าที่เจ้าของเบิ่งในออนไลน์บ่มีจ้ะทุกคนส สงสัยข่อยสิได้สั่งซื้อในออนไลน์จ้ะเสื้อผ้าที่ข่อยอยากได้อะนะเพราะว่ามันหน้าร้อนแล้วเนาะหน้าซัมเมอร์ก็ แต่งตัวให้เข้ากับซัมเมอร์นิดนึงจ้ะทุกคน โอ้ยเลือกเสื้อผ้าแบบกระจุยกระจายคนหลายแห่งต่อคิวต่อคิวจ่ายเงินน่ะ ครึ่งชั่วโมงจ้ะทุกคนคิดเบิ่งว่าคนหลายปานใด ซาร่าก็บ่แพงจ้ะทุกคนสามารถซื้อได้ เต็นเป็นเสื้อ เสื้อไว้ใส่หน้าร้อนเนาะ ตัวน้อยๆสั้นๆเหียนๆ ตัวนี้ราคา สิบเหรียญเก้าสิบเนาะ ประมาณ สามร้อย สามร้อยกว่าบาทบ้านเฮาเนาะ สามร้อยสี่สิบ ห้าสิบบาทบ้านเฮาเนาะ กะบ่แพง มาตัวที่สอง มาแบบเขียว มาแบบเขียวเลยนะจ๊ะทุกคน เออ พอดีไปเห็นแบบว่ามันน่าใส่ดีนะ ที่จริงนะ กะว่าสิไปเอาสีน้ำสีม่วงเดี๋ยวทุกคนกางเกงอะ ไปใส่หน้าร้อน แต่เห็นสีนี่ เห็นแต่สีเขียว เห็นว่ามันงามดีเป็นกางเกงขายาวเนาะเนี่ย เป็นกางเกงขายาวเนาะ เอาไว้ใส่แบบว่า หน้าร้อนนะจ๊ะทุกคน เออ มันเป็นผ้าแบบบ่ได้หนาแฮงเนาะ ตัวนี้ราคา สี่สิบเจ็ด เหรียญเก้าสิบเซนต์เนาะจ้ะทุกคนก็ถือว่าแพงอยู่เลยเนาะ ตัวละพันกว่าบาทบ้านเฮาเนาะ อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ เอส กางเกงต้องใส่ใส่น้อย สีเขียวขึมลืมนะจ๊ะทุกคน เขียวเหนียวซับ เบิดไปแล้วจ้ะ ได้สี่โตเนาะ นอกนั้นก็เป็นของกินเบิดเลยจ้ะทุกคน มาเฮามาเข้าเรื่องกันเนาะ มาเข้าเรื่องราวของเราดีกว่าเนาะ เป็นจั่งใดมักสะพงเสื้อผ้าไปซื้อมาบ่ นี่ล่ะ ถึงว่าเฮาสิอายุเฒ่าแล้วเนาะ อายุหลายแล้ว แต่ว่าพวกเสื้อผ้านี่ก็พยายามแบบว่า หาให้มันใส่วัยรุ่นเฮาสิได้กระชากวัยเนาะจ้ะทุกคน มาเข้าเรื่องราวกันเลยเนาะ เป็นหยังคือว่า ยอมสามีทุกอย่าง แม้กระทั่ง เรื่องผู้หญิงเป็นหยังคือต้องยอม เป็นหยังคือบ่สับโปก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 โลด เออ เป็นหยังข่อยคือเป็นแนวนี้ข่อยก็สิมาเว้าสู่ทุกคนฟังเนาะจ้ะ ก็เป็นหยังข่อยคือแบบว่า บ่สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็คือ ข่อยนั่นบ่อยากมี ปัญหาหรือว่าทะเลาะ กับสามีทุกคน บ่อยากให้มันเป็นแบบว่าเรื่องราวต้องมาแบบว่า รำคาญใจเจ้าของสินะจ๊ะทุกคนก็เลยตัด ตัดปัญหาไปเลยนะ ตัดปัญหาบ่อยากถามบ่อยากเว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือตัดไปเลยเนาะ เออข่อยบ่อยาก มีปัญหานะเว้าง่ายๆบ่อยากมีปัญหาทะเลาะกันแล้วก็นู่นนี่นั่นเข้ามาอีกนะจ๊ะทุกคน เออข่อยก็เลยแบบ กลายเป็นเฮาแบบว่าเบื่อนะจ๊ะทุกคน เบื่อที่จะมาเว้าเรื่อง ซ้ำๆซากๆอยู่คือเก่าสินะจ๊ะทุกคน เออ ก็ปล่อยให้สามีไปคงไปคิดเอาเองเนาะว่า การที่เฮาบ่เว้านี่มันหมายความว่าอิหยังเนาะ เออ มันสื่อความหมายได้หลายอย่างเด้ การที่เฮาบ่เว้าบ่จาเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า เออ ก็ปล่อยให้ผ่านไปเนาะ เฮาก็สิได้แบบ บ่ต้องเครียดเจ้าของนะ บ่อยากกินยานอนหลับ เว้าง่ายๆจ้ะทุกคน เออ มื้อนี้ก็ได้แบบว่าไปช้อปปงช้อปปิ้ง เออ ก็ได้แบบว่าคลายเครียดแหน่จักหน่อยเนาะ เห็นของสวยๆงามๆที่สำคัญจ้ะทุกคน โอ้ย ผู้บงผู้บ่าวนี่ยิ้มให้ เพราะว่าข้อยนี่แต่งตัวค่อนข้างที่เซ็กซี่อันนี้ก็คือเสื้อคลุมซื่อๆนะทุกคน ปกติแล้วข้อยก็ใส่สายเดี่ยวจะมานี่ย่างห้างเนาะ ผู้ทรงผู้ชายก็ยงก็ยิ้มให้ได้จ้ะทุกคน โอ้ยมันก็ชื่นใจจริงๆนะจ๊ะทุกคน ชื่นใจก็แบบว่าลืมปัญหงปัญหาที่เกิดขึ้นที่มีสินะจ๊ะทุกคน โอ้ยมันปลื้มปริ่มเนาะ เนี่ยเฮาก็แบบว่าโอ้ยก็เป็นดาวเลยเนาะ เวลาเป็นยางหงยางห่างสิ ทุกคนมันเป็นแบบว่าอาหารตรงอาหารตาแบบว่าเจอแต่ผู้บ่าวฝรั่งฝรั่งหนุ่มๆหล่อๆเต็มเลยจ้ะทุกคนในห้างเนาะ เอาวกมาเรื่องของเฮาอีก คือเก่า เอาเป็นว่า ปล่อยให้สามีเป็นคนคิดเองเนาะจ้ะว่าเพิ่นสมควรสิเฮ็ดโตแนวใดเนาะ เพราะว่า เฮาเว้ามาก เฮาเว้าหลายแล้วสินะจ๊ะทุกคน เฮาเว้าหลายแล้ว มันก็บ่มีหยังดีขึ้น บ่มีหยังเปลี่ยนแปลง สู้เฮาอยู่ซื่อๆดีกว่าเนาะ ถามว่าข้อยก็ยังทำหน้าที่คือเก่าเด้อทุกคน ยังเป็นแม่บ้าน ยัง ปัดกวาดเช็ดถูก็ยังเฮ็ดอาหารแลงให้สามีคือเก่าจ้ะทุกคน แต่เรื่องนี้ข้อยลางเทื่อน่ะข้อยบ่อยาก มีปัญหาแฮ่งเว้าแฮ่ง มันก็สิเป็นปัญหาแบบว่า ระยะยาวจ้ะทุกคน แล้วก็บ่จบบ่สิ้นจักเทื่อก็ <coughs> มันสิบ่จบบ่สิ้นก็สิเถียงกันเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆอยู่ตลอดเวลาเนาะ มันก็ทำลายแบบว่า สุขภาพจิตของเฮานำจ้ะทุกคน เออ นี่ข้อยก็เลยแบบ พยายามแบบปล่อย พยายามปลง พยายามปล่อยวางไป พยายามสิบ่หยิบยกเรื่องนี้มาคุยกับสามีจ้ะทุกคน เพราะว่าอย่างที่ข้อยบอกไป ขี้คร้านมา ทะเลาะกัน ขี้คร้านมา มีปัญหากันสินะจ๊ะทุกคน เออ อีหยังมันสิเกิดมันก็เกิดอย่างที่ข้อยเคยบอกมาแล้วเนาะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามเวรตามกรรมของข้อย กับสามีสินะทุกคน อีหยังก็เกิด ก็ให้มันเกิดไปเนาะ เฮา บ่มีสิทธิ์ล่วงรู้อนาคตได้ว่าเฮาสิยังฮักกันไปจนเฒ่าจนแก่หรือว่าสิเลิกกันในอาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าเดือนสองเดือนหรือว่าปีเนาะ เฮาบ่สามารถรู้ได้นะตอนนี้เนาะ ก็ พยายามแบบว่าเฮ็ดเจ้าของให้แบบว่ามีความสุขแล้วก็รีแลกซ์ให้มากที่สุดนะจ๊ะทุกคน พยายามสิบ่คิดเรื่องนี้นะจ๊ะทุกคน เรื่องนี้เนาะ เออ ให้เป็นหน้าที่ของสามีเพิ่นไปจัดการแล้วแต่เพิ่น ขอแต่อย่าให้แบบว่ามาเดือดเนื้อร้อนใจถึงข่อยกับพ่อจั่งซี้นะจ๊ะทุกคน เพราะว่าข่อยบ่อยากสนใจเออ ต่างคนต่างใหญ่แล้วเนาะ อันใดถูกก็เฮ็ดไป อันใดผิดก็แล้วแต่สิคิด แม่นบ่จ้าทุกคน เออ ใหญ่พอแฮงแล้วผ่านการมีครอบครัวผ่านการมีลูกมีเต้ามาแล้วเนาะ ก็น่าจะคิดได้จั่งซี้นะจ๊ะทุกคน เออ น่าจะคิดได้ บ่จำเป็นสิต้องมาแบบโยนแบบว่าให้ข้อยจั่งซี้นะ ให้ข้อยนี่หนักหัวอยู่ผู้เดียวเนาะ แม่นบ่ทุกคน เออ ให้เขาไปจัดการปัญหาเฮาเขาเองสิ เฮาก็ได้แต่แบบว่าแอบส่องแอบแนมแอบมองนะ ว่าพฤติกรรมเขาสิเป็นแนวใดต่อต่อไปจั่งซี้นะจ๊ะทุกคน เออ ก็พยายาม พยายามประคับประคองนะจ๊ะชีวิตคู่ให้รอดนะจ๊ะทุกคนจ๋า ณ ตอนตอนนี้เนาะ ข้อยเชื่อว่าหลายๆคู่ก็ต้องมีปัญหาบ่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งมีปัญหาทุกคู่จ้ะ หรือว่าคนโสดเองก็แล้วแต่เนาะก็สิมีปัญหาคือกันเบิดแหละจ้ะทุกคนเนาะ บ่มีไผบ่มีปัญหาในชีวิตคู่หรือในชีวิตโสดดอกเนาะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เจ้าของสินะ คิดบวกเติมพลังบวกให้เจ้าของชีวิตจะได้บวกนะจ๊ะทุกคนจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพเนาะโชคโชคมันมาด้วยๆกันสุขผู้สุขคนนะจ๊ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้ข้อยขอตัวไปแล้วจ้า บ๊ายบาย